โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับแฟนเกม One Piece ทุกท่านนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพา เพื่อนๆนะครับมาแนะนำนะครับตัวละครกาชานะครับเป็นตัวละครที่จะเปิดได้นะครับในกาชาเท่านั้นเนาะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวที่ผมชอบมากๆนะครับแล้วก็หยิบมาใช้บ่อย มากๆเลยเนาะในตอนที่เปิดได้นะครับผมยกย่องให้ตัวนี้เนาะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวเทพที่สุดนะครับสำหรับผมเนาะในการทำลายเกาะทุกอย่างของบอส นั่นเองนะครับ มันคือตัวอะไรกันเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับไป ไปโอเคครับผมตัวที่ว่ามาของผมนั่นก็คืออุซปภาควาโนะนั่นเองนะครับผม ต้องบอกว่าตัวนี้ทำไมถึงเป็นเทพของผมในการล้างบัฟเกาะทุกสิ่งอย่างเนาะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับตัวของ skill ของอุซปท่านเทพอุซปคนนี้ให้ฟังแล้วกันเนาะว่ามี skill อะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากที่ skill กัปตันนะครับลดไม้ตายหนึ่ง turn ครับและก็สีแดงบวก สองจุดเจ็ดห้า นะครับตรง lead skill เราไม่ต้องสนใจก็ได้เนาะที่สนใจคือไม้ตายของอุซปตัวนี้นะครับนั่นคือล้างเกาะสีรุ้งเนาะไอเกาะที่มันเป็นเกาะป้องกันสีรุ้งนะครับรวมถึงเกาะสีฟ้านะครับและที่สำคัญคือล้างเกาะผ่าครึ่ง นะครับห้า turn ต้องบอกว่าลดห้า turn เพื่อนๆจะเห็นว่าความสามารถตั้งแต่ที่ผมได้แนะนำตัวฟรีมาทั้งหมดนะครับอุซปตัวนี้นะครับมันรวม ตัวฟรีทั้งหมดที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆไปฟาร์มเนาะมาอยู่ที่มันตัวเดียวเลยคือล้างเกาะสีรุ้งล้างเกาะผ่าครึ่งล้างเกาะสีฟ้าห้า turn เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันตัวเดียวนะครับ สามารถที่จะล้างเกาะได้ทั้งหมดเลยต้องบอกว่าไปกับทีมไหนก็อร่อยเจอบอสที่แม่งป้องกันที่อะไรที่มันป้องกัน buff เยอะๆ buff ป้องกันทุกอย่างครับ อูซบไปเลยครับล้างไปเลยครับห้า turn เกลี้ยงแน่นอนครับ นะครับผมรวมถึงจะลดไม้ตายของลูกเรือหนึ่ง turn นะครับผมและจะเพิ่ม turn ศัตรูด้วยสอง turn เนาะอันนี้ส่วนมากบอสมันก็จะกัน การลด turn อยู่แล้วนะครับหลักๆเราเอามาเอาเทพอุซปเนี่ยครับมาทำการลดเกาะของบอสก็เพียงพอแล้วนั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยว่าใครที่เปิดท่านเทพอุซปตัวนี้ได้เนาะคุณเตรียมคุณดีใจได้เลยนะครับว่าคุณได้สุดยอดตัวล้างเกาะแทบจะทุกอย่างในเกมเลยเนาะเป็นเกาะหลักๆที่จะโดนกับบอสนะครับเดี๋ยวผมจะไปโชว์นะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยมันเก่งยังไงนะครับ เนาะเดี๋ยวผมจะพาไปโชว์นะครับผม ก็ทีมที่ผมนะครับจะพาไปลุยนะครับก็จะเป็นตัวของทางเซิร์ฟ Japan นะครับที่เจอกับ ดี เอ็กซ์ Lake เนาะก็จะทีมประมาณนี้ครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะไปลุยกันเลยครับ อ่า ดี เอ็กซ์ เล็กตัวนี้นะครับจะเป็นของเซิร์ฟ Japan อย่างเดียวเนาะเซิร์ฟ Global ยังไม่เข้านะครับผมไป เดี๋ยวพาไปลุยนะครับมาดูความเทพของ อุซปวาโนะเนาะว่าทำไมผมถึงเลือกให้เป็น ตัวห้าดาวที่เขาเลย มีประโยชน์มากสำหรับผมเนาะสำหรับตัวนี้ คนอื่นอาจจะมีตัวที่เก่งกว่านี้นะครับแต่สำหรับผมต้องตัวนี้ครับอุซปครับผม เนาะแต่ถ้าเกิดถ้าใครนะครับมีตัวอื่นนะครับ ก็ไม่ว่ากันเนาะแต่ผมแค่อยากจะมาแนะนำว่า อยากกินอุซปตัวนี้เด็ดขาดขอร้องเลยนะครับใครที่ดูคลิปผมมาแล้วเปิดได้อุซป อันดับแรกคือถึงจะไม่หกดาวเนาะแต่ดีใจไว้เลยครับได้ตัวเทพในการล้างเกาะทุกอย่างไปแล้วนะครับอย่าไปกินมันเด็ดขาดเนาะผมกลัวผู้เล่นหน้าใหม่ครับที่ผิดหวังจากการเปิดกาชาหกดาวไม่ออก มีอุซปมาอย่าเอาอุซปไปกินหรือไปย่อยเด็ดขาดนะครับผมขอเออตัวนี้ขอไว้หนึ่งตัวนะครับ โปรดอย่ากินมันเด็ดขาดเนาะ นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูเนาะว่าทำไมนะครับมาถึงเทพถึงเก่งขนาดนั้นเนาะ โอเคครับไปครับตียาวๆไปเนาะ โอเคครับ ไปครับตีไปเรื่อยเนาะเดี๋ยวจะได้โชว์เทพแน่นอนครับอุซป ก็เพื่อเป็นเป็นความรู้ประดับไปด้วยก็ได้นะครับผมเวลาในการเตรียมทีมเจอบอสต่างๆ นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเนาะตัวล้าง buff ทุกอย่างในเกมนี้ครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรเนาะที่ สำคัญมากนะครับในการที่เราจะไปลุยกับบอสเนาะไม่ใช่ว่าเรา จะเอาแต่ตัวเขาเรียกว่าอะไรตัว damage ไปอย่างเดียวนะครับนี่มันสิ่งที่ผิดเนาะ ไม่ควรทำอย่างนั้นเนาะเราตัวมี เราควรมีตัวล้าง buff อยู่ในทีมนะครับ ไว้บ้างเนาะอย่างผมจะเพื่อนๆจะเห็นว่าผมจะมีอุซป มีอินุอาราชิมีแรลลี่นะครับตัวนี้ไม่ใช่ตัวหกดาวนะครับแต่เป็นตัวห้าดาวนะครับ ที่สำคัญมากนะครับในการที่จะผ่านบอสนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเราจะต้องทำ balance ทีมให้ดีนะครับดูอย่างเช่น ตัวนี้นะที่ว่าทำไมอุซปถึงเป็นเทพในการล้างเกาะนะครับเห็นไหมครับว่ามาถึงไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันชื่อตัวอะไรเพจวันปะถ้าผมจำไม่ผิดมัน buff เกาะเห็นไหมครับเกาะโล่ สีลุ้งแล้วเกาะสีฟ้านะครับมัน buff ทั้งสองอย่างเลยถ้าเราไม่มีอุซปนะครับเราก็ต้องไปหาตัวนะครับ ที่ทำการล้างทั้งอ่าทั้งโล่ลุ้งและโล่สีฟ้าด้วยซึ่งมันจะเปลืองช่องตัวละครเรามากนะครับเดี๋ยวมาดูเนาะว่าอุซปทำอะไรได้นะครับ อ่ะผมกดอุซปไป เทพอุซปครับช่วยผมด้วยครับผม ดูครับเป็นไงครับอุซปจะทำการทำลายเกาะของบอสไปเลยนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่โคตรสุดยอดมากๆเนาะ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สุดๆจริงๆเนาะต้องบอกว่าสุดๆไปเลยนะครับสำหรับ อุซปตัวนี้เนาะ โอเคแล้วผมก็ใช้ skill ไปครับ อ่าเห็นไหมครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะ buff โจมตีทุกอย่างที่มีนะครับตัวนี้เห็นไหมครับว่าอุซปมันเทพขนาดไหนในการลดพลังโจมตีของบอสนะครับ ครับตีไปเนาะ ใครมีนะครับแนะนำนะครับอย่าทำการกินหรือเอาไปย่อยเด็ดขาดห้ามเลยใครที่มือใหม่ที่เปิดได้อย่ากิน เนาะผมถือว่าผมขอร้องนะครับตัวนี้เนาะที่พูดหลายครั้งนะขอร้องหลายครั้งแล้วนะครับ เนาะเพราะว่าได้ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นยาวๆอยากมีตัวในการลบเกาะ ซึ่งครอบคลุมมากเนาะผมก็แนะนำว่าอย่าขายเด็ดขาดนะครับผม เห็นไหมครับเพราะว่าเวลาเราเล่นเกมไปเรื่อยเราเจอบอสที่มัน จะทำสถานะไม่ใช่แค่บอสนะครับจะเป็นตัวก่อนบอสซึ่งตัวเมื่อกี้คือรองบอสนะครับแค่รองบอสนะครับมันก็มี buff ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับมันเราต้องเสียตัวละครไปเยอะมากเลยยังไม่รวมถึงบอสเนาะเห็นไหมครับบอสจะ buff ลดพลังโจมตีเรานะครับอ่าลูกแก้วไม่ตรงสีอีกซึ่งมันจะทำให้เรา จะต้องมีตัวในการแก้ทางติดทีมไปด้วยเสมอนะครับในการจัดทีมนะครับซึ่งมือใหม่ จะถามบ่อยมากนะครับว่า จัดทีมช่วยจัดทีมให้ผมหน่อยนะครับ จัดทีมให้ผมทีตัวมานี้ซึ่งต้องบอกว่ามันไม่สามารถจัดทีมได้ตามที่เพื่อนขอนะมันต้องขึ้นอยู่กับตัวละครที่เรามีด้วยนะครับ เนาะเห็นไหมครับจะเห็นว่าผมมาจะเอาตัว buff ไปเยอะมากในการช่วยกันทำ damage ใส่บอสนะครับ ไปครับลุย โอเคครับผมต้องตั้งสมาธินิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นกดไม่ครบ damage ไม่ถึงผมตายผมตายแทนเนาะ เห็นไหมครับก็สำหรับ มือใหม่นะครับดูการจัดทีมเป็นแนวทางของผมไม่ได้เลยเนาะ ว่าเราจะต้องมีตัวลบ buff ก่อนถึงบอสนะครับตัวเสริม damage เนาะพวกนี้เป็นสิ่งพื้นฐานหลักๆนะครับที่ควรจะอ่านเกมให้เป็นนะครับแล้วก็ดูให้เป็นนะหาตัวแก้ทางให้เป็นนะครับ อย่างที่ผมที่ผมแนะนำ อุซปไปนะครับก็สามารถนะครับไปปรับใช้ได้เลยนะครับซึ่งผมคิดว่าในตัวของอุซปนะครับเพื่อนๆก็เห็นถึงความสามารถมันแล้วเนาะว่ามันโคตรโหดขนาดไหนเพราะฉะนั้นนะครับ ที่บอกครับนี่เป็นตัวห้าดาวที่ผมให้เป็น ตัวแรกๆประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ผมจะพาติดทีมไปด้วยทุกครั้งนะครับสำหรับอุซปตัวนี้เนาะ ก็ สำหรับวันนี้เนาะถ้าผมพูดผิดอะไรหรือแปล skill ผิดไปบ้างนะครับหรือมีการเล่นที่ไม่ตรงใจเพื่อนๆเนาะก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม